สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด วันนี้เราจะมาเอาตอตรงนี้ออกนะครับ นี่ ตอไหนที่เกะกะเอาออก แต่ต้นไม้นี่เอาไว้นะครับ ต้นไม้ธรรมชาติ นี่ โน่นข้างหน้าเราเทดินแล้วครับ ทำทางเข้าสโลปมา ตอนนี้ก็จะเอารถมาขนตอออกด้วย น่าจะประมาณอยู่ประมาณสองสามเที่ยว โดยประมาณ เราจะเร่งให้เสร็จนะครับวันนี้ ตอยูคานี่ก็จะขุดออกแล้วก็เอาออกนะครับ ส่วนต้นไม้นี่เล็กๆ อย่างนี้ก็เขาก็ไม่ให้แตะต้องของเขานะครับนี่ เอาไว้เลย เคลียร์แต่พวกนี้ให้มันดีๆ นอกนั้นเอาไปทิ้งนะครับ เพราะเขาจะทำที่พักของแอดคาราบาว นี่พี่เอสจะมาแล้ว โอ้ โอ้ เป็นไรของมันวะ
นี่เลย
เนาะ อาจารย์โอ นี่ได้อาจารย์โอนะครับ เอารถขึ้นเอารถลง ผมขึ้นลงไม่ได้ เพราะว่ามันขามเจ็บ แต่ขับได้ บ่นอะไรมาเนาะนะ เดี๋ยวมาดูอาจารย์ อาจารย์โอ โอ้ โอ้ หนาม ตายห่าเลย ดีว่าใส่บูทมา เอาลง เอาลง เป็นงานเหมานะครับตรงนี้ เดี๋ยวดูสเต็ปอาจารย์โอเอารถลงหน่อย จะใช้ระบบเดินหอบไหม เราใช้เจ้ามักไฟนะครับทีเด็ดมักไฟร้อยนะครับ ลุยงานอย่างต่อเนื่อง ส่วนเจ้า BC 130นั้นก็จอด standby ไว้นะครับ น้ำมันหมดบ่เอ้ยดับก่อน ตายหาเลย ฮะ
เติมได้ไหมล่ะ ดับไม่แน่นะน้ำมัน
หมุนหน่อยวะ หมุนมาหมุนมาแน่น่ะ เอ๊ะมันหมดอะไรเร็วขนาดวะ พอหมุนเลย พอ น้ำมันมีไหมเนี่ย ดับไฟก่อน มันหมดหรือมาอะไรเร่งด้วยดิ
เดี๋ยวเปิดดูสิ
มันเร่งเบาไปมั้ง
ก็เมื่อวานก็ เท่าไหร่ เมื่อเช้าไม่ได้เอามาให้
เดี๋ยวเปิดดูก่อนดูน้ำมัน มีไหมก่อน เมื่อเช้าไม่ได้เติมนะครับ เดี๋ยวแย่ดูก่อน ระบบน้ำมันใช้ระบบแย่เจขึ้นอยู่นะครับแต่ว่า มัน มีไหม ฮะ เติม เอาเติมก่อน เอาแกลลอนไปเอาซีรีไปเอาน้ำมันมา ไม่ ลงไม่ได้มันเอียงนะครับ มันดูดไม่ถึงนี่เซ็ตโจรเลยนะ เอามา4 แกลลอนเลยก่อน
ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ฮะ
โอ้ยร้อนเลย
ดีได้มันขึ้นได้
ใส่
เช้าหาน้ำมันไหมงานมันมีก็ไปเอามาให้หน่อย
เมื่อวานใส่กี่กิโลนะ พอเต็มหมดเลยไอ้เจ้าน่ะ
1,500ก็ได้
เอามาแล้วพี่น้อง นี่เจ้าลงน้ำมันหมด นี่ให้กรไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวให้จานโอเอารถลง เดี๋ยวเราจะเอาตอตรงนี้ลงออกให้หมด ง่ายหรือยากก็ไม่รู้นะครับนี่ยูคาตอใหญ่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเราลุยกันต่อ เอาตอตัวนี้ออกแล้วเราก็ล้างรถจอดนะครับ สงกรานต์หลังสงกรานต์เจอกันอีกทีหนึ่ง
นี่จะไม่ลงท่าสวย
ดีนะ ยังไม่เอาหัวลงก่อน มีอาการสะดุดให้เห็นก่อนแหม เมื่อวานเติม 1,500 วิ่ง100 กว่าเที่ยว ตรงนี้เขาจะเป็นทำที่นะครับพักแรมหรือว่า ตั้งเต็นท์นะครับพวกแอดคาราบาว เขาว่างั้นนะเราก็ว่าตามเขาไม่รู้ว่าแอดคาราบาวจะมาจริงหรือเปล่า นี่เขาบอกว่าลูกชายเขาสนิทกันกับพวกแอดคาราบาว นี่เขาก็เลยทำที่นะครับ เขาจะทำเป็นแบบ มีรีสอร์ทอยู่สองหลังสักสามหลังแล้วก็มีที่กางเต็นท์นะครับตรงกลางตรงนี้จะเป็นที่กางเต็นท์ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะครับธรรมชาติมีต้นไม้นะครับต้นไม้นี่เขาไม่ให้เอาออกนะครับต้นเล็ก ขนาดนี้เราก็ไม่เอาออกนะครับ เอาแต่ตออย่างเดียวครับเอาตออย่างเดียว พวกเพื่อชีวิตนะครับนี่เขาชอบบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่ง ไอ้เรื่องลำบากนี่ชอบนักนี่พวก เพื่อชีวิตเขาบอกเพื่อชีวิต ห้องแอร์ไม่ค่อยชอบ อันนี้เราเติมไปเท่าไหร่ 2,000 บ่อยก่อน 2,000 2,000 ก็กล่าวว่าจบงานเนี้ย เดี๋ยวเราจะเริ่มขุดนะครับแต่น่าจะยากตรงนี้แหละนี่ไอ้ตอบักไงๆเนี่ยไอ้ยุคาเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ 2-3 รถเนี่ยเอาไปเทนะครับที่โกดังเรา เพราะว่าไม่มีที่เทนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาท้ายออก ไปเทที่โกดังรถอีกคันหนึ่งจอดเอาไว้อยู่ ถ้ามันไม่ลงไงก็ขูดลงเลย อยู่ใกล้ตรงนั้นเราก็เผาไปเรื่อยๆ ตอยูคานะครับ มีแค่เนี้ย ตอยูคา แล้วก็มีตอนิดๆ หน่อยๆ ประมาณสี่ห้าตอนะครับ อยู่ข้างใน ก็ขูดขูดแต่งให้สะอาดนะครับ ตอนนี้เราทำเป็นงานเหมานะครับ เราไม่ทำชั่วโมง
หายใจเป็นแอลกอฮอล์แล้ว
เอาลงแล้ว เติมน้ำมันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาลง เอาลงโดยจารย์โอ เดี๋ยวดูสเต็ป เอามาลงถึงหน้างานเลยครับนี่ นี่สเต็ปการลงของอาจารย์โอ แบบนิ่มๆ เนิบๆ เฮ้ย เฮ้ย ต้องแยกหรือเปล่า โอ้ บุ้งกี๋พับ ค่อยๆ ลงครับ ไม่ต้องรีบ เอาเลย เลย ลงไปอีก เฮ้ย ลงไปอีก พอ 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 หมุนมา นี่ก็แทนได้นะครับนี่ แทนเสี่ยคริสเลย ว่าเสี่ยคริสพักฟื้นอยู่ เนี่ยเราดูกันไกลๆนะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่ มือใหม่ มือใหม่หัดลง เอา สุดคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ลงได้แล้ว